เอาครับบานนี้
เจอแล้วจ้าเจอแล้ว
เอ้ย
แดงขาลายเนาะ
แดงขาลายครับ
แต่ว่าแดงไงแต่ว่าหนานี่ก็ คือสีบ่ใหญ่ดอกจ้า
แดงขาลายแดงงามเด้อครับนี่
เอามาตามแดงขาลาย แดงข้ามพี่น้อง
จากขา จากขาลายจากขาบ่ลายเด้อครับบานนี้เสาฝน
ตาเงือดหลายนะสางง
ขายังแน่นี่เสาฝน
โอ้ย
ขาลายขาตันบ่
โอ้ยบานนี้
ผงดงเลยครับ
อืมตัวดอกใหญ่ก็มีบานนี้ แดงข้าม
โอ้ตัดออกเลย
โอ้
นั่นละ
ย
อืมครับ
อืม
ขาตันสำนักนะ
ตัวนี้ ตัวใหญ่กูน นี่จะไปหลอกออกนะ อืมดอกนี่
ขาตันบ่
บอดอะ แต่ว่าก็
<laughs> แต่ว่าก็งามเนาะ
ปูนบ่หลาย
อุ้ย เป็นจังได คือใหญ่แห้งแท้
ได้แกงเลยจ้า
ตัดออกเออ
ค่ะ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  อ่ะขึ้นกระตาแบบคักเลยปะ
เกือบเกือบครึ่งตา
สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนหกหกจ้ะพี่น้อง วันนี้สาวฝนพาพี่พาน้องขึ้นภูเก่าจ้ะแต่ว่าเปลี่ยนไม้ไปซ้อมภูพระลานสูงนะจ้ะ ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดเผิงออกจ้ะไปลุ้นไปชมกันว่าสาวฝนกับสร้างกุ้งสิตามเฮ็ดพ่อว่าจ้ะมื้อนี้ไปกันเลยจ้า อ้าวมัน เอาพอเลย
ภูพระลานสูงเด้อครับบานนี้
แดงคาลายออกซื้อนะจ้ะ
แม่นครับ
โอ้ย
ดอกนี้
สร้างกุ้งดังโปะโหลด
อุ้ยใหญ่แห้งแท้ เอาครับบานนี้
เจอแล้วจ้าเจอแล้ว
เอ้ย
แดงขาลายเนาะ
แดงขาลายครับ
แต่ว่าแดงไงแต่ว่าหนานี่ก็ คือสีบ่ใหญ่ดอกจ้ะ
แดงขาลายแดงงามเด้อครับนี่
นี่จ้ะ
แต่ว่า สูสีกับแดงสีเนาะหนานี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอาครับ ไปลุ้นน้ำกันอีกครับว่าสิพอเป็นหมูแนวนี้วะเนาะ
จ้ะ น้ำอ้อย ดอกงามเลยจ้ะ เอามาตามแดงขาลาย แดงข้ามพี่น้อง
จากขาลายจากขาบ่ลายเด้อครับบานนี้เสาฝน
ตาเงือดหลายนะสางง
ขายังแน่นี่เสาฝน
โอ้ย
ขาลายขาตันบ่
โอ้ย
ผงดงเลยครับ
เอาเอาเอาส่งไหนเนาะ
ไปทางฝุ่นบ้างมัน
มา
เลยขึ้นให้พี่น้องบ้างเนี่ย
ใส่ที่หย่อนเหยียบเลยล่ะ
แล้วเอาฝืนขึ้นบ้างโอ้
เอ้
ย
ย เอาเรียวสร้างกุ้ง ยังสิเกิดขึ้นช่วงไทย หนาหนาวเนาะ
ส่งถ่ายจนฮอดปีหน้าเพิ่นบ่นี่ <laughs> ก็ออกแนวนี้
ยาวเลยเนาะแบบว่าบ่ต้องหยุดเลยจ้ะพี่น้องพวกไว้ก่อน
ไป เบิ่งเบิ่งดอกนั่นมีหมู่เพิ่นบ่ อุ้ยเป็นบ่
เอ้ยพวกไว้พวกไว้พวกไว้
มีก้อนดอกนี่ มา ตามพากันอีกเบิ่งเนาะ เอาครับ อ๋อครับ
ตัวนี้อยู่แปลนแห้งก็ต้องเอาจ้ะ
ตัวนั้นดิ ปลูกไว้ได้บ่หรือเอาเลยแล้วแต่
เอาเลยพี่น้องก็สิมาเคลียร์
โอ้ดอกใหญ่เนาะ
ถ้าเป็นเห็นหมอง
<laughs> บ่อยู่แล้วครับ
อืมตัวดอกใหญ่ก็มีบาน แดงข้าม
โอ้ตัดออกเลย
อุ้
นั่นละ
ย ถึงเหลือดนี่ขาหักเลยจ้ะ จ้ะ อุ้ยท้องดำไม่ได้สร้าง
ครับ
โอ้สกุลสิขาดแต่ดอกเอาได้เด้อสร้างเนาะ
นี่ครับ
โอ้ยดอกหน่อยหลายหลาย ออก ตรงมือตรงเว้นเด้อจ้ะนี่มือนี้วันที่สิบแปดจ้ะ
ไป ว่าทางหนาครับ
โอ้ยสองคู่
เอาเบิ่งทางหนานำกันครับ
ขัดเอาก่อน โอ้ย เป็นช่วงนี้เนาะปีนี้ ถึงเลือดยังจูมอยู่ไป โอ้ย สาวกุ้ง
เป็นหยังล่ะครับ
ยังสิเกิดขึ้นเนาะเหตุนี้เนาะ
พี่ มา ระวังด้วยนะ
นะจ๊ะ คือโกนแต่หน่อยเห็นเนาะรอบนี้
เพิ่นเกิดหลายบ่
ถือกินไปเลย ต้องเอาดอกนี้ก็ ส่วนดอกไม้สักคนจะปลูกไว้ ไปค่ะจ้ะ
ครับ
โอ้
เข้ากันอีกแล้วเนาะ
จ้ะ อืม
ยังอยู่ใต้ต้นไม้อยู่เด้อครับ
จ้ะ
อีกสองมือพุ่นเด้อเนาะ
เนี่ย
สิได้เห็นชัดเจนเพราะว่าเห็ดนี่เพิ่นใหญ่ซ่าเนาะ
จ้ะ
ครับเลือก
นี่ก็ซ้ำนี้อุ้ย
เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นเนาะ
เฮ้ย
ถ้าคนลุยเบิ่งนี่
อู้อยู่ถึงพูดตูดปูดอยู่บัด
โอ้ครับ
อืม
ขาตันสำนานะ
ตัวนี้ ตัวใหญ่กูน <laughs> นี่จะวนเราออกนะ
อืม
ไปไหนก็
เป็นหยังก็เอาไปก่อนแล้วครับช่วงนี้ บ่น่าเชื่อเนาะว่าเพิ่นสิออกเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะนี่
ข้างหน้าเอาอีกแหน่ อืม
เพื่อสิพูไปต่อ
ไป มาเบิ่งนำเพิ่นอีกครับพี่ โอ้ทางเฝ้าอีหยังน้อ เดี๋ยวบังดอกน้อยเพิ่นเด้อน่ะ
โอ้ย
อีหยังล่ะ
เสือเฮ็ด
เสื้อเฮ็ด
คักคัก
อือ
อยู่ตาคักอยู่ตารอบนี้ โอ้ย ดอกหน่อยไปครึ่ง
เฮ้ย กระปุกอยู่บ้าน
ทางนี้ทางนี้
ระวังเด้อนี่เด้อ
โอ้ย เดี๋ยว
อ้าว ค่อยๆเปิดเด้อ ดอกใหญ่เอาได้ก็จังเอาเนาะ
โอ้ยจะเป็นเนาไว้ ไม่ได้ซอง มันจะเนา
อุ้ยครับนี่ครับยอม
อยู่ในถ้ำก็มีแต่สักคนสลายเป็นสีใหญ่บ่
อ้าว
เพิ่นดีอยู่
ไม่ได้ทำ
เริ่มใหญ่ขึ้นมาเนี่ยจ้ะ อืมถึงเหยียบ เดินข้ามอยู่นำกันเลย
บู๊ยคือขาดไปแล้วมั้ง
จ้ะ ถึงขาลงจ้ะ
เอาครับเราหาเราตามกันไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ ว่าสิพ้อแดงขาลายหรือว่า แดงข้ามหมู่ใหญ่ๆบ่เด้อครับแต่ว่าที่เห็นก็เพิ่นกำลังเริ่มออกเนาะสะฝนเนาะแดงข้ามเนาะ
โมใหญ่จะเอาบ่ได้
บอกหมู่ใหญ่อยู่ครับแต่ว่าเอาบ่ได้แต่ว่า แดงขาลายก็พออยู่หมู่หนึงเนาะสะฝนเนาะ แต่ว่าก็ย่างตามหามาเรื่อยๆนี่แหละครับ โซนนี้ก็เป็นโซนลงมาทางวัดสำทรายทองเด้อครับ เพื่อพี่น้องเฮาอยากมาหามาเก็บแต่ว่าก็พออยู่ครับพอห่างๆ เดี๋ยวก็สิเลาะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับ ไปพออยู่โซนใดเดี๋ยวก็ บอกสู่พี่น้องฟังเด้อครับ
เฮ็ดเขาไข่ได้สร้างกง
งามพี่เนาะ
จ้ะ อุ้ยพึ่งน้ำอ้อย แดงขาลายเด้อจ้ะ เป็นดอกหน่อยนะสางนะ
แม่น
เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ ดอกนี่
ขาตันบ่
บ่จ้ะ แต่ว่าก็
<laughs> แต่ว่าก็งามเนาะ
ปูนบ่หลาย
ไปเดี๋ยวเบิ่งดอกใหญ่ๆนำเพิ่นครับ เนาะ
นำกันเลยโอ้ย
อุ้ย เป็นจังได คือใหญ่แฮงแท้
ได้แกงเลยจ้า
ตาดอกเออ
ค่ะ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  อ่ะขึ้นกระตาแบบคักเลยปะ
เกือบเกือบครึ่งตา
นี่
โอ้ยคือพิษใส่ก็ว่าหันเด้อล่ะ
มุมเดียวกัน
มุมเดียวกัน
อืม อ่าเห็ดขาวดินจ้ะ
ดอกแข็งดีอยู่บ่
แข็งดีจ้ะ โอ้ยแข็ง จ้ะให้ข้าวดี
ไม่จะได้จะพ้นมือนี้
อืม มาเบิ่งอีกโซนหนึ่งทางคำเมกบ่มีเนาะเฮ็ดเผิงเนาะ
พอที่ แม่นครับ
อืมเก็บข้าวดีน้ำพะลานนะจ๊ะเฮ้ย
ใส่ อ๋อเห็นยังก็ลุยไปก่อน เดี๋ยวพอเฮ็ดงามๆ
จ้ะ
ครับกลางแสงแดดเลยครับ ไปทางไหนอีก
มีอีกบ่ซะ
มีบ่ เอาดีดีครับ แดดจ้าแฮงครับ <laughs> ฤดูหนาว อืมแล้วก็หยาเลย แต่ว่างามอยู่เนาะ
จ้ะแข็งแข็ง
อืมดอกมุกเลย
ข้าวดินก็ออกบ่หลายจ้ะมาพี่ ปีนี้เต็มพลานเลยนะสังนะ
แม่นครับ เก็บบ่โดนดอก
มันเพิ่งกำลังออกใหม่เบิ่น
เต็มตาสุดเถื่อ
ดีหน่อย
เอาครับหลังจากสีลงภูแล้วนะสฝนเนาะ
คอยลัดลงทางภูพะลานแก้วเด้อจ้ะ
มาพอเนาะเนาะโจยครับ
หน่อไม้ หน่อไม้หน่ออันหน่อไม้พุ่ง
น้องไม้พุ่งบ่
อืมมันมันมาจุ
<laughs> อู้เป็น อันนี้อีกหน่อไม้อีกชนิดหนึ่งแบบแสบเนาะสฝนเนาะ
จ้ะ
แกงกรอบแกงหวานเลยครับอ้าวหนอนยากแฮงครับ ต้องคอนบ่นี่
พรจ้ะ มา
อืม อ่ะนี่ คอนเนาะ
เดี๋ยวเท่าก็ได้แต่พ่อแกงจ้ะ
แม่นครับ นี่ครับ หยอดเฮ็ดเท่ากันเลยเครื่องตาอยู่เนาะสฝนเนาะ
หูแกงไงเด้อจ้ะ
คอนเนาะ ได้บ่
ได้
อ้าว คอยหากันไปเรื่อยๆเนาะสฝนเนาะ
จ้ะ
ครับเสาฝนเพิ่น ไปเรื่อยๆเลยครับทางตัวนี้ค่อนข้างสิลงยากเนาะเสาฝนเนาะ
จ้ะ
ต้องระวังแน่เด้อครับแต่ว่าเพิ่นบ่สตาร์ทรถเลยเด้อครับพี่น้อง ไหลลงแบบนิ่มๆเลย <laughs> พูดครับ นะครับ ไปเรื่อยๆเด้อครับมื้อนี้ เอาครับพอเลยครับ เราใหม่พุ่ง แต่ว่าแม่นยามเพิ่นอยู่ซะฝนยามนี้
สิเบิดยามมันเลยจ้ะ
อืม เอาครับสาเบิ่งกอต่อไปครับ นี่ครับทางลงอีกฝั่งหนึ่ง แบบสั้นเด้อครับผม สาวฝนมันก็บ่ได้ สตาร์ทเครื่องรถเลยครับคอยไหลรถลงไปเรื่อยๆ
แล้วคนขี้ขลาดยางพี่น้องก็เลย
ทางลง
ขี่เอารถให้สร้างสูงยาง
<laughs> เพิ่นว่ามัน
เมื่อย
เพิ่นเมื่อยบ่ยังย่างดอกเพิ่นว่า <laughs> ขี้คร้านพายกระตาเพิ่นว่า นี่ครับทางลง หนาหน่อไม้ ชาวเขานาหน่อไม้นี่ปุ้ยบ่อึดเด้อสะฝนเนาะอยู่นี่เนาะ
หน่อยเงาเบิดเนาะ
แม่น เฮ็ดปวกก็บ่อึดเด้อครับ ถ้าฮอดยามเพิ่นออกเนาะสะฝนเนาะ แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่คักปานใดครับเฮ็ดปวกผู้ออกแต่น้ำบานน้ำปลายางครับน้ำปลาลางๆ ครับ ชมบรรยากาศ ก็ภัยธรรมชาติ ไปนำกันเรื่อยๆเลยครับ <laughs> เฮ็ดนี่คาดว่าอีก สองสาม มื้อเนาะสะฝนเนาะ สิ
ดอกหน่อยอยู่จ้ะ
สิเก็บได้หยังเด้อครับ นี่นี่เนาะนี่เอาได้บ่นี่ ลงพอแล้วครับมานำทาง มึงได้อครับเดี๋ยวผมสิเก็บเอง สาวฝนอยู่ไกลอู้ งามๆเลยสาวฝน นี่ครับ
เอาจ้ะเอาไหมซะ เอาใจอยู่ละ เคลื่อนอ่อน โอ้เจะคอนเอาจ้ะ
ครับผม
จ้าสมุนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดนี่จ้ะได้แกงใหญ่อยู่เด้อจ้ะนี่เป็นแดงข้ามออกไหมจ้ะพี่น้อง หลายแต่ดอกหน่อยสะพนบ่สามารถเอาได้เนาะจ้ะนี่เป็นเห็ดขาวดินจะได้อ้อได้แกงใส่กันแซ่บๆเลยจ้ะมื้อนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้ะพี่น้องกระทาลุ้นน้ำกันว่า อีกมือสองมือนี่แหละจ้ะพี่น้องใหญ่แท้แน่นอนเพราะว่าสะฝนเห็นดอกหน่อยหลายหลายจากพิกัดกับผู้พระลานสูงนะจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดให้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้องถ้าโดนในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิได้สิมานเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้า จ้าสาวฝนสิพาพี่พาน้องไปไม้ได้จ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า